อ่าต่อไปต้นที่สิบเก้า
อืม ตอนนี้สถิติเขาก็คล้าย ๆ กันเนาะ
เออ
ถ้า ถ้าจั่น สาม จะบาน หนึ่ง ถ้าจั่น สี่ จะไม่มีบาน และลูกไหน ต้นไหนที่ลูกดกก็จะดกอยู่อย่างงั้น
วันนี้ตรวจไม่พบโรคและแมลง
ค่ะ ค่ะ อันนี้กำจัดสิ้นซากแล้ว สอง สัปดาห์ก่อนพบโรคและแมลง
จันนั้นบานใหม่ใช่ไหม
เขียวสองครับ
บานอ่ะ
บานหนึ่งครับ
ใช้อะไรไปบ้างคะ
ฮะ
สอง สัปดาห์ก่อน
ก็มีน้ำย่อยสับปะรดบอมิเลน
เมื่อไหร่จะออก
สะเดา
สะเดา น้ำมันสะเดา
ใช่น้ำมันสะเดา
ค่ะ
สลับกันกับพวก
ค่ะ
มีมีบางอาทิตย์เราก็ไม่ได้มันไม่มีเพี้ยเราก็ใช้
ใส่แว่นยาย ตามใส่แว่นจะตายไม่มีหนอน
ค่ะ
ไตรโคเดอร์มา
อ๋อ
ไม่มีค่ะเยี่ยมตักเลย
ครับแต่ เอาเรียนเยอะ
สีครับ อันแหลมครับ บานไม่มี
จั่น สี่ จั่นไม่มีบาน
ไป
เอากองเสบียง
แบบ
หรือ
สีครับ
สี่ จั่น
บานไหม
ไม่มีครับ
ต้นนี้คราวที่แล้วมีสถิติเป็นไงคะ?
คราวที่แล้วมีบานบานหนึ่งจันเขียวมีสี่
อ๋อ จั่นเขียว สี่ แต่มีบานด้วยอีกหนึ่ง
ค่ะ
โอ้ เยอะ อืม
ก็มีนี่นาก็มีตั้งลูกนึงเนี่ยเห็นไหม
ต้นนี้แหละดก
อืม ต้นนี้ที่มานับทุกครั้งก็
เนี่ยต่อไปดิ
ก็จะดกกว่าต้นอื่นค่ะ
เนี่ย ไอ้ชายนี่ต้องออกหมด
เขียวสีครับ
เขียว สี่ บานมีไหม?
บานไม่มีครับ
ไม่มี
ทุกคนก็ปักไม่เข้าไปดูสิดูสิมันมันเป็นอะไรที่สวยมากทลายเลยเนี่ยดู
เอาไว้ทำพันธุ์ได้
โอ้โห
อืม
อันดับแรกมันต้องมาจากพันธุ์ก่อนแล้วทีนี้ก็โน่นนี่นั่นปุ๋ย
ใช่
อืมสวย
ยาอะ อากาศ ดูสิ
เขียวสีครับ
มีบันทึกด้วย
อา
ต้นนี้ลูกดกด้วยค่ะ
อืม
ทลายหนึ่งยี่แปดยี่หก
คราวก่อนสถิติต้นนี้เป็นไงคะ?
คราวก่อนต้นนี้มีเขียวสามไม่มีบาน
อืม
แต่วันนี้น่าจะมีบานหนึ่ง
เพราะอาทิตย์ที่แล้วไม่บาน
มีแล้วบานหนึ่งจริงด้วย
จริงด้วย
เออ จุดดก
นี่ไง ห้าสิบ บาน หนึ่งนี่
เขียวสามครับ บานหนึ่งครับ
นี่ ตัวเมียเท่าไรเอ่ย?
คืออะไรล่ะ
หนึ่ง
มันทรงมันดีอ่ะก้าน
พอนะ นับไม่ถูกเลยเยอะ
<chuckles> เหมือนจะนับลำบาก
สองครั้งแล้วครับ
ฮะ
ฮะ
นับสองครั้ง
สองครั้งแล้วอ่ะ ยังนับไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
มันเยอะ สวยงาม
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
โอ้
โอ้ เอาเวท
ประเทศไทยเศร้าหมอง เยอะขนาดนี้
อืม
คราวที่แล้วทลายนั้นยี่สิบหกอันนี้ยี่สิบเก้า
เขียว ต้นนี้เขียวสองบานไม่มี
ต่อไปยี่สิบเจ็ด
ถวายพระนี่เยอะไปไหน
กลัวไม่ได้บุญ
ต้นนี้คราวที่แล้วเป็นไงคะ
คราวที่แล้วมีเขียวสองไม่มีบาน
อืม
สองครับแรมครับ
บานไหม
ไม่มีครับ
อืม คราวนี้ก็ยังไม่บาน เขียวสองเท่าเดิม
ยังไม่บาย
ไม่ยอมบานต่อไปลูกปุ๋ย
<chuckles> ใช้ปุ๋ยน้อยมากใช่ไหมคะสวนนี้
สุดยอดนี่คนหรือปุ๋ยคะ
ไปล่องสี่เวท ไปเริ่มสี่ทับสิบสอง
ร้อยยี่สิบต้นเนี่ยใช้ปุ๋ยเดือนหนึ่งสองกิโล
ที่อื่นเขาใช้กันสิบห้าวันต้นหนึ่งสิบโลครึ่ง
ต่อร้อยยี่สิบต้น
ต้นหนึ่งโลที่เออมาใช้ต้น
โลครึ่ง
อืม
หนึ่งโลครึ่ง
อืม
<laughs> ไอ้ที่เราสี่คนต้นใช้สองกิโลโอ้ประเทศไทย
สวนไม้อยู่ไกล อาจารย์ข้ามสะพานได้
ไปแล้วเดี๋ยววิ่งเอา
เป็นสวนที่ดูแลแบบปลอดสารพิษแล้วก็ใช้ปุ๋ยน้อยมาก
เดี๋ยวพอมันเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ย เราก็จะทดสอบเรื่องความหอม
ทำไมต้องดูทำไมต้อง
คือช่วงแล้งเนี่ยโอกาสที่น้ำมะพร้าวมันจะหอมมีเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าตัวตัวแสงมันเยอะ
อ่า
ความหอมมันเกี่ยวกับแสงด้วย นี่ถ้าแสงมันน้อยเนี่ยตัวน้ำตาลมันน้อย ความหวานลดลง ความหอมก็ลดลงด้วย ความความหวานกับความหอมมันจะไปด้วยกัน
อืม
ถ้าหวานมันก็ต้องหอม เว้นแต่พันธุ์ ถ้าเป็นพันธุ์หอมหวานก็มันก็ต้องไปด้วยกัน
เจ็ดพัน ฮัลโหล
อันนี้ก็เริ่มสวยนะ เริ่มติดดี
อ่ะ
อืม
ข้าวไม่ต้องหุงค่ะ ไม่ต้องหุงหรอก
เคียวสามครับบานหนึ่งครับ
เขียวสาม
เดี๋ยวสามบานหนึ่ง
คราวที่แล้วเขียนเขียวสี่ไม่มีบาน
เอาบานเอาสัปดาห์นี้
งานเขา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 ข้าวมันมันกินมาหลายมื้อแล้ว
สัปดาห์เว้นสัปดาห์
อืม
สัปดาห์เว้นสัปดาห์
เหมือนสถิติก็จะ จะนิ่งนะ
สิบสามลูกครับ
สิบสาม
เห็นมันบ่นๆมาสองวันแล้วมันเบื่อ
อืม
หกทับสิบเก้า
เที่ยวสามครับ
เขียวสามบานไหม
เขียวสาม
บานไม่มีครับ
ไม่มีบาน อืม คราวก่อนเป็นไงคะต้นนี้
วิสูตรสาม
คราวก่อนก็เขียวสามเหมือนกันค่ะ
ไม่มีบาน
ไม่มีบาน
อืม
ต่อไปสิบเจ็ดต้นนี้
บานช้าลง
บานช้าลง
เพราะร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ อากาศร้อน ร้อน
มีบานหนึ่งอะ
ปุ๋ยปุ๋ยเรายังใส่น้ำตาลอยู่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
โอ้บานสวยจังสี
คิวสองครับ
เดี๋ยวสองบานหนึ่ง
ครับ
โอ้
แล้วก็เนื้อขนาดเนื้อชั้นเดียวนะคะ เนื้อเป็นวุ้นๆอยู่เลยแต่น้ำหวาน
เออก็จดจดไว้
อืม
เนี่ยค่ะ
บันทึกไว้
ต้นนี้อร่อยมากก็เลยเอาเอาเอานี้มาผูกไว้
เรา อ่า บันทึกไว้
อืม
หกทับสิบโลไม่ได้ทำไงคะ
ครับบันทึกไว้ ไว้ทำพันธุ์ไง
เนี่ยต้นนี้อร่อยมาก ก็เลยบอกว่ามาผูก
อืม
เชือกให้มัน ต้องติดโบแดงเลยนะนะ ถ้าเจอสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ดก่อนเว้ย ต้นทางสิบเจ็ด สาม
อาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้ก็ สถิติก็ไม่ห่างกัน
ดูแล้วอาทิตย์นี้จะน้อย
น้อยกว่า
เออ
อาทิตย์ที่แล้วเป็นสิบเลยค่ะ
บานน้อย
สามครับ
อืม
บ้านไม่มีครับ
มี บานไม่มี